หนีมันไงนี่ ว่าจะไปบีบมันเต้นบ้องหนี
วันแม่เด้อจ้านี่
บ่เห็นแล้ว
ลูกเต้าหาคนเอามาโฮมกันได้เงิน สองหมื่นกว่าบาทบาทลูกก็มีแต่ผู้รวยๆเนาะ พุ่น พวงมาลัยไหว้แม่จ้า
บ่มีหมา มานั่งลงเร็ว
ลงข้างล่างลงข้างล่าง ใจหรอมาค่ะแม่สิเป็นผู้มือ
ๆเออ
ลงข้างล่าง เองพวก มา เอาประตูไว้แม่กูเข้ามา
ครับ
กูลืมเบามึงกูว่าสิให้ละรางวัลแม่
ไปเหลือว่าเนาะ
ลงนี่ นั่งลง
อืม
ที่ฐานกับสองคนนะโยนโยนกันไปโยนกันมา นั่งกันห้าหกคนนั่นน่ะส่งให้กันอีกเหรอ
นั่งอยู่หาหกคน
ผัดไปผัดมาอยู่ไหม
พัดไป ไม่รู้
เอาออกเสียงด้วย
บ่ฮู้ยังว่า
ขอให้อะไร อยากได้อะไรก็อธิษฐานเอาจ้ะ
มามามา
เอามา
ไปไปให้ยิงน้ำหมดเลย
พอแล้ว มาอยากขยับเข้ามานี่เฮ็ดไปนี่เฮ็ดแล้ว
เนี่ยเอา
มาขยับเข้ามา
มาขยับเข้ามา
มา
หาฐานหรอบ่
เอา
อันนี้ก็คือวันแม่นะคะ วันนี้วันเป็นวันที่สิบเอ็ด แต่ ทุกคนก็ว่างวันนี้ก็เลยไปไหว้ก่อนค่ะ เป็นวันแม่จ้ะ วันแม่ก็ แม่ไม่ได้ต้องการอะไรกับเรามากมายค่ะ อันนี้ก็คือพวงมาลัยแล้วก็ ปัจจัยก็ให้เงินแกนั่นแหละ แล้วแต่ลูกจะ ให้แม่ไม่ได้เรียกร้องอะไร ขอแต่เป็นวันแม่ขอให้ลูกให้ความสำคัญของแม่ ถ้าคนไหนมาได้ก็มา คนไหนมาไม่ได้ก็ แม่ก็ไม่ได้เคยว่าจะแม่ แม่เป็นผู้ให้เสมอ ก็เข้าใจอยู่ว่า เออ คนไหนอยู่ไกล อยู่ใกล้ แม่ แม่ไม่ได้ว่าจ้ะ แม่เป็นผู้ให้อย่างเดียวจ้ะ แต่ลูกก็ วันนี้ก็คือเป็นวันสำคัญก็คือให้ความสำคัญคนไหนมาได้ก็มา คนไหนมาไม่ได้ก็ อยู่ไกลก็ วันไหนบ้างก็ค่อยมา ที่จริงวันแม่ก็เป็นสำคัญ ทุกวันจ้ะ ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะคะ แต่วันนี้เป็นวันพิเศษหน่อย ก็เลยให้ความสำคัญจัดขึ้นเป็นวันนี้ ลูกๆทุกคนถ้า สะดวกหรือมาได้ก็จะมารวมตัวกันแบบนี้นะคะ เป็น ประเพณีของเมืองไทย ทำดีได้ทุกวันจ้ะไม่ใช่เฉพาะวันแม่นะคะ ทำดีได้ทุกวัน นี้ก็จะเป็นวันพิเศษก็เลย ได้จัดขึ้นมีวันแม่วันพ่อแต่วันนี้เป็นวันแม่ค่ะ ตอนนี้ก็คุณแม่มีลูกห้าคนนะคะ แต่ตอนนี้ มี ไม่ไม่อีกคนหนึ่งมาไกลจะอยู่ไกลก็มายังไม่ได้นะคะ ก็จะมาทีหลังถึงจะมาได้จ้ะ ก็ไม่เป็นไร แม่ไม่ได้ว่าอะไร ส่วนเงิน ให้หรือไม่ให้แม่ก็ไม่เคยว่าจ้ะแม่แม่จะเป็นผู้ให้แต่ลูกก็ อยากให้แม่ คนละนิดละหน่อยรวมรวมกันก็เลยเป็นเยอะจ้ะก็เลยเป็นเยอะนะคะ แม่ก็ดีใจ มีความสุข หาของฝากของต้อนลูก
เจ๊น้อยมัน สิรู้ตัว
แต่ละคู่แต่ละคนบ้านใกล้ บ้านใกล้ก็ไม่เป็นไรแต่บ้านไกลก็หาของฝากของต้อนจักเข่าจักหยัง อันนี้คือหัวอกของแม่นะคะแม่เป็นผู้ให้เสมอจ้ะ เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าใครมีเวลาหรือ ว่า มาได้ก็ ให้ความสำคัญ เฉพาะวันแม่หนึ่งวันก็จะเป็นการดีนะคะโอเคจ้า ขอให้คุณแม่ทุกทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญจะเก็บจะไข้จะจนนะคะ วันนี้เป็นวันแม่อวยพรให้คุณแม่ค่ะ